สวัสดีค่ะ Free Money คลิปนี้มาที่ Yimresearch กันอีกรอบหนึ่งนะคะ Yimresearch เป็นการทำแบบสอบถามนะคะสายฟรีเล่นได้ 100% ไม่ต้องลงทุนไม่เน้นเชิญเพื่อน ใครที่ยังไม่มี Yimresearch แล้วอยากจะเล่นลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ แต่ก่อนที่จะสมัคร ดูนิดนึง ฟังนิดนึง Yimresearch เขาจะต้องให้เราอัปโหลดบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะคะ ใครไม่สะดวกไม่ต้องสมัครนะ เพราะว่า ต่อให้คุณสมัคร คุณทำแบบสอบถามไปจนครบเกณฑ์ที่เขากำหนด คุณก็ไม่สามารถแลกของรางวัลได้ เพราะว่าการแลกของรางวัลมันจะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชน อันนี้ เอาที่เราสะดวกดีกว่านะคะ ส่วนการแลกของรางวัล Yimresearch เมื่อก่อนเขาแลกเข้า PayPal ได้ แต่ตอนนี้เขาเอา PayPal ออก แล้วการประกาศล่าสุด การแลกของรางวัลเข้า True Money Wallet อะ วันที่ 1 เมษา เขาจะแจกของรางวัลไวขึ้น คือปกติตอนที่เราแลกทุกวันเนี่ยเขาจะมีรอบในการจ่ายเงินของเขาก็จะอยู่ประมาณ 2 สัปดาห์จ่ายครั้งหนึ่งแต่ว่าอนาคตหลังวันที่1อ่ะการแลกของรางวัลของเขาเขาจะจ่ายทุก 1 สัปดาห์ มันก็เลยทำให้เราสามารถแลกของรางวัลได้ไวขึ้น อันนี้การแลกของรางวัลนะคะ ส่วนประกาศอื่นๆ หรือใครอยากดูอะไรที่มันมากกว่านี้ก็สามารถไปดูที่เพจของเขาได้นะคะ ใน Yimresearch นะ Yimresearch ตรงนี้ในหน้านี้จะเป็นเว็บนะคะ Yimresearch เล่นได้ทั้งเว็บและก็แอปนะคะ ส่วนหน้าตาของแอปจะเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้คือหน้าตาของแอปนะคะ เวลามีแบบสอบถามเข้าจะอยู่ตรงนี้ นี่เขาจะบอกเลยนะคะว่าเราสามารถทำได้แล้วจะได้กี่คะแนน ในแอปเราสามารถกดดูวิดีโอตรงนี้ได้นะ นี่ตรงที่เขียนเขาเลข1ตรงเนี้ย วิดีโอเราสามารถกดดูได้ทุก 6 ชั่วโมง จะได้คะแนน 1 หรือ 2 คะแนนนี่แหละ อันนี้รางวัลสำหรับการดูวิดีโอนะคะ ใครไม่ซีเรียสก็สามารถเข้ามากดดูตรงนี้ได้ ส่วนการแลกของรางวัลสามารถแลกได้ทั้งเว็บแล้วก็แอป เดี๋ยวขอตัดไปที่เว็บแล้วกันนะคะ การแลกของรางวัลของเขาจะอยู่ตรงนี้นะ เมนู 3 ขีด ถ้าเป็นเว็บจะอยู่ 3 ขีดบนขวา แต่ถ้าเป็นแอปจะอยู่ 3 ขีดบนซ้าย สังเกตดีๆนะคะว่าเราทำแบบสอบถามผ่านเว็บหรือแอป ส่วนตรงนี้เป็นเว็บ กดเข้าไป เสร็จแล้วเขาจะขึ้นรายละเอียดของเราตรงนี้นะคะ เรามีคะแนนเท่าไหร่ เราสามารถแลกของรางวัลได้ไหม ใครที่อยากจะแนะนำเพื่อน มันก็จะมีเมนูแนะนำเพื่อนให้นะคะ นี่ตรงนี้ ชวนเพื่อน อันนี้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะคะ ส่วนการแลกของรางวัลให้เรากดที่แลกของรางวัลได้เลย พอเรากดที่แลกของรางวัลเสร็จเขาก็จะขึ้นประกาศการแจ้งเตือน นี่อย่างที่บอกว่าการแลกของรางวัลเขาจะต้องอัปโหลดบัตรประจำตัวประชาชนด้วย แล้วจะต้องเห็นเลขบัตรที่ชัดเจน เหตุผลที่เขาบอกว่าจะต้องเอาบัตรก็คือ 1 เพื่อจำกัดบัญชีปลอมในการโกงระบบ 2 เพื่อจัดทำภาษีเมื่อมีการ จ่ายรางวัลสรรพากรตรวจสอบเขาจะได้ให้ข้อมูลตรงนี้กับสรรพากรได้ 3 เพื่อเป็นการยืนยันมาตรฐานเกี่ยวกับบริษัทหรือสมาคมการทำวิจัยว่าการทำวิจัยแต่ละครั้ง วิจัยจากคนจริงๆ ไม่ใช่วิจัยจากบอร์ดนะคะ อันนี้ก็ เขาบอกว่าถ้าหากการอัปโหลดไม่ถูกต้องก็จะไม่สามารถแลกของรางวัลได้ นี่อันนี้คือ 3 เหตุผลที่เขาให้นะคะ ถ้าเราสะดวกเราก็สมัครเราก็ทำแบบสอบถาม แต่ถ้าเราไม่โอเคเราก็ปล่อยผ่านได้ เดี๋ยวขอปิดก่อนละกัน การแลกของรางวัลนี่นะคะ การแลกของรางวัลในหน้านี้คนที่สมัครครั้งแรกเขาจะให้เราอัปโหลดบัตรประจำตัวประชาชนก่อน ใครที่เพิ่งแลกครั้งแรกเราก็อัปโหลดบัตรเข้าไป เสร็จแล้วก็กดยืนยัน หลังจากนั้นเขาก็จะพาไปในหน้าถัดไป แต่สำหรับคนที่แลกบ่อยแล้วเขาจะขึ้นแบบนี้มาให้เลยนะคะ นี่ อันนี้คือรหัสผ่านวันเดือนปีเกิดของเรา แล้วก็หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน เสร็จแล้วกดที่ยืนยันตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวขอกรอกตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วจะพาไปดูในหน้าต่อไป พอเราอัปโหลดเอกสารของเราเสร็จ เราใส่ข้อมูลของเราเสร็จ เรากดยืนยันเสร็จ เขาก็จะพามาในหน้านี้ ซึ่งในนี้ เลื่อนลงมาด้านล่าง นี่ ให้เราเลือกของรางวัลที่เราอยากจะแลก ของรางวัลตอนนี้ก็จะเหลือ True Money นะคะ แล้วก็บัตรเงินสดของ AIS One to Call ใครใช้อันไหนก็กดอันนั้น แต่ของนดเลือกเป็น True Money ละกันนะคะ พอเรากดเลือก True Money เสร็จ เขาก็จะขึ้นแบบนี้มาให้ นี่ 100 บาทจะใช้คะแนนอยู่ที่ 500 คะแนน แต่ว่าถ้าเราทำแบบสอบถามประจำ เราทำแบบสอบถามทดสอบสิทธิ์แฟนคันเทพประจำ เราจะได้ส่วนลดในการแลกของรางวัลอยู่ที่ 10% ของนุชคอนแรกอยู่ที่ 400 บาทละกันนะคะ 400 บาทจะใช้คะแนนอยู่ที่ 2,000 คะแนน แต่ว่าจะได้ส่วนลด 10% ก็จะเหลือ 1,800 คะแนน อันนี้คือการแลกในแอปการแลกในเว็บนะคะ ส่วนการแลกในแอปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันก็จะไม่แตกต่างกันมาก ให้เราสังเกตว่าเขาถามว่าอะไรเราก็กรอกเข้าไปนะคะ พอเราเลือกแบบสอบถามเสร็จ เราเลือกรางวัลที่เราอยากจะได้เสร็จ เราก็กดที่ยืนยันตรงนี้ได้เลย แล้วเลื่อนลงมาด้านล่าง เขาก็จะบอกว่า เราได้รับคำแลกเปลี่ยนรางวัลของคุณแล้ว ของรางวัลจะถูกจัดส่งภายในวันที่ 6 นี่นะคะ ตรงนี้ อันนี้แลกของรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คะแนนเราลดแล้วนะคะ นี่คะแนนตรงนี้เราลดแล้วนะ แล้วอีเมลยืนยันการแลกของรางวัลเข้าแล้วนะคะ นี่ อันนี้เป็นอีเมลยืนยันการแลกของรางวัล ของรางวัลจะถูกจัดส่ง ภายในวันที่ 6 ของเดือนหน้า นี่ตรงนี้ เงินสด True Money 400 บาท นี่นะคะ จะอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับการแลกของรางวัลของ Yimresearch แลกไม่ยาก การจ่ายของรางวัล เดี๋ยวรอวันที่ 6 เดี๋ยวรอเงินเข้าแล้วจะมาอัปเดตให้อีกทีละกันนะคะสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าเขาจ่ายเงินมายังไง ส่วนใครที่ ไม่สะดวกไม่โอเค หรือยังแบบข้องใจอยู่ สามารถไปค้นหาบริษัท Yimresearch ได้ ไปค้นหาข้อมูลของบริษัทเขาได้ว่าเขามีตัวตนอยู่ไหม เขาเป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไร เขามีความน่าเชื่อถือไหม ยังไงก็ลองดูได้นะคะ ส่วนใครที่แลกบ่อยแล้ว แล้วก็ได้เงินจาก Yimresearch ค่อนข้างเยอะแล้ว ได้เท่าไหร่ก็สามารถเม้นมาคุยกันที่ใต้คลิปได้นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแลกของรางวัลของ Yimresearch ใครเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดติดตามเลยนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ